สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนวิธีในการมุดไปประเทศต่างๆนะครับแต่คลิปนี้ผมจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นเหตุผลเพราะว่าเราจะไปโหลดเกม Black Clover มาเล่นนั่นเองเนื่องจากตัวเกมมันกำลังจะเปิดในเร็วๆนี้แต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเปิดไปแล้วงั้นก็รอเลยครับโหลดมาเล่นดีฮะโอเคเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับแต่ว่าเพิ่มเติมก่อนถ้าใครใช้ Android ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างเพราะ Android นี่โคตรง่ายเลยครับคือแค่พิมพ์ว่า Black Clover Mobile เอ พี เค แค่นั้นอะเจอเลยอ่ะง่ายๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ข้างล่างคุณแค่ไปโหลดแล้วติดตั้งนะครับแต่บางครั้งอาจจะมีปัญหาบ้างซึ่งเวอร์ชันมันไม่ตรงอะไรไม่ตรงก็ต้องทำใจหน่อยนะครับแต่ทีนี้คลิปนี้ผมจะคุยในส่วนของ iOS ล้วนๆนะครับเนื่องจาก iOS แม่งลำบากที่สุดแต่ถามว่าลำบากสุดก็จริงแต่ตอนเล่นน่ะมันดีที่สุดเช่นกันโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวมุดตั้งแต่เริ่มแล้วจนโหลดเกมมาเลยแล้วกันนะเริ่มแตะขวาบนครับเดี๋ยวผมขอปิดพวก Gmail พวกนี้ให้หมดนะครับอันดับต่อมาสิ่งที่ต้องทำคือแตะอันบนสุดที่เป็น Gmail และชื่อของเรานั่นแหละแตะเข้าไปเลยหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือในส่วนของประเทศและภูมิภาคเห็นไหมแตะเข้าไปเลยครับหลังจากเข้ามาแล้วรอโหลดสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมันมาเสร็จเลือกต่อและไปในส่วนของประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่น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 ไหนวะอ่ะแป๊บเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งมันน่าอยู่บนบนนะญี่ปุ่นโอเคเจอละหลังจากเข้ามาแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดและยินยอมด้วยนะครับยินยอมเนี่ยเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อคือแต่อันนี้เขาให้กรอกบัตรเครดิตกรอกว่าไม่มีไปเลยนะครับส่วนอันนี้พิมพ์แบบมั่วๆไปเลยครับอ่ะจบครับอันนี้เป็นพวกบ้านเลขที่ที่อยู่นะครับใส่มั่วได้เลยครับไม่ต้องสนใจนะอันที่สองไม่กรอกก็ได้อันที่สามก็คือกรอกอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องอะไรมากครับเนี่ยกรอกตามผมเลยก็ได้ส่วนอันนี้เป็นรหัสไปรษณีย์กรอกตามผมเลยนะครับจะได้ไม่งงกรอกตามผมเลยอันนี้เป็นรหัสไปรษณีย์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับอันดับต่อมาคือเบอร์คุณเห็นไหมว่าเบอร์มันตรงๆอยู่แล้วเห็นป่ะศูนย์ศูนย์เนี่ยแล้วก็ด้านหลังแปดนะครับตามเลยครับหนึ่งตึงตึงแล้วก็แปดอะตึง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 แล้วก็ตึงตึงตึงอ่ะอ่ะดูว่าผ่านไหมครั้งแรกนะน่าจะผ่านแหละครบอ่ะผ่านเลยจบ <laughs> คือเอาเรื่องที่ว่าง่ายๆแม่งเอาอะไรนะเรื่องยากๆแม่งเอากันซะง่ายเลยจากนั้นนะครับเข้ามาได้แล้วอันนี้อยู่ App Store ของประเทศญี่ปุ่นแล้วพิมพ์เลยครับ Black Clover ขึ้นเลยขึ้นเลยเพราะเกมมันติดอยู่แล้วโหลดเลยครับจบไม่ต้องซีเรียสปึ๊บปึ๊บเนี่ยมาแล้วครับเรียบร้อยเลยแล้วหลังจากนั้นรอโหลดให้เกมมาก่อนเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเราไปทัวร์กันหน่อยไหมมันมีเกมอื่นด้วยเช่นคนไฟลุกน่าเล่นปะล่ะแต่แนวไหนเนี่ยยังตอบบอได้อ๋อ turn-based เอ้ย turn-based ว่ะชอบด้วยดิคือถ้าของประเทศญี่ปุ่นมันจะเป็นแนวแบบอะไรนะแนวเหมือนกับอ่ มังงะอนิเมะ หน่อยนะครับหลักๆเลยนะ เมื่อกี้โหลดเกมเสร็จแล้วแต่เข้าเกมไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าต้องใช้ วี พี เอ็น ด้วยเนาะตัวเกมมันบอกว่าไม่รองรับในภูมิภาคของเราดังนั้นผมเลยต้องโหลด วี พี เอ็น มาส่วน วี พี เอ็น ที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะแล้วก็ตอนเลือกเนี่ยอย่าลืมเลือกไปที่ญี่ปุ่นด้วยนะ Japan นะครับเอาละหลังจากนั้นเข้าเกมใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ไอ ดี Guest เลยครับ Login ครับ อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวขอดาวน์โหลดในส่วนของ Wi-Fi ก่อนคือถ้าเป็น iOS เนี่ยมันจะมีข้อดีกว่าก็คือตรงนี้แหละแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ Android อะผมบอกตรงๆเลยนะ
そして世界は深い
วี พี เอ็นหาโคตรลำบากเลยอันนี้ติดในส่วนตัวนะครับ
深い闇に覆われたのです。魔人が世界を滅ぼそうとしたその時、
คือทุกครั้งมันอยู่ที่เกมนะครับบาง อย่างบางเกมอย่างก่อนหน้านี้ผมเล่นเป็น
一人の勇敢な魔導士が現れたのです。
นารูโตะของเซิร์ฟจีนะครับมันก็เข้าได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดวีพีเอ็นนะ
世界に夜明けをもたらすために、
แต่รู้สึกว่าเหมือนอันนี้เนื่องจากว่า
魔導士は魔人と
บ้านเราอ่ะกำลังจะเปิดในเร็วๆนี้ถ้าจากที่กำหนดการเกณฑ์ก็คือในเดือนที่เจ็ด นั่นเองแต่ว่ามันกำลังจะเปิดแล้วไงเลยไม่อยากให้คนไปเล่นแต่ <laughs> คือมันก็มุดไปเล่นได้ป่าวะจะห่วงหาเพื่ออะไรเงี้ยก็อ่ะเป็นตามนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอโหลดเกมสักแป๊บโหลดเสร็จเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกมนะครับถือว่าเป็นฉากในการต่อสู้นะอันเนี้ยฉากต่อสู้นะครับระหว่างเราโหลดดูดิแม่งแบบอลังการมากล่ะนี่เกมมือถือเนี่ย ครับเหมือนกับว่าเป็นฉากต่อสู้เนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยแล้วแล้วมันก็มีเกจคือมันเป็นเกมแนว turn-based แต่ว่าแบบเนี่ยเห็นป่ะเป็นบอกให้เราเล่นอยู่ปุ๊บแล้วก็ skill ใส่ซะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไร <laughs> ขอโทษด้วยไม่ไม่ได้ดูนานละเนี่ยแล้วก็เป็นท่าของมันส่วนการเล่นก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเดินแล้วก็ไปเจอแล้วก็เป็นแนว turn-based นะครับแต่ภาพสวยไหมสวยแน่นอนอยู่แล้วและถ้าใครชอบ Black Clover ก็ คิดว่าไม่น่าจะพลาดกันนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตามนี้เลย skill โหแม่งอลังการจังวะ โห นี่เกมมือถือเนี่ย คือมันอาจจะไม่เหมือนกับเกมวันพีซอะไรที่เราต้องเล่นนะแบบมีหลบมีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันเป็น turn-based ไงก็อย่างที่บอกครับเหมือนกับ Honkai Star Rail อ่ะเออแล้วก็อาจจะมีแบบ คือ Black Clover เนี่ยมันมีธาตุเนาะเช่นอย่างแอสตาก็ธาตุมืดไปเลยเพื่อนของมันก็ธาตุลมอะไรเงี้ยคือ
つい に魔人を倒したのです。魔導士の輝きは世界を明るく明るく照らしたのです。
แต่ละตัวละครจะมีธาตุเป็นของตัวเองแล้วก็จะจะมีเป็นเกรด
長い長い夜の終わり、
นู้นเกรดนี้อะไรยังไงก็ว่าไปนะครับก็
世界の夜明けでした。
นี่แหละเกม Black Clover เนี่ยแล้วก็เล่าเรื่อง story นะครับจนถึงน่าจะในเรื่องจนปัจจุบันแหละตามเมะที่มีเพราะมันแซงไม่ได้เนื่องจากเป็นลิขสิทธิ์เนี่ยแล้วก็เล่าเรื่องนะฮะว่ากำจัดปีศาจไปได้อะไรเงี้ย
魔導士になったのでした。
ตัวเกมเนาะ เออผมว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวใครอยากเล่นอ่ะไปลองโหลดมาเล่นเนาะเพราะอย่างน้อยถือว่าผมบอกวิธีให้ไปแล้วว่าโหลดยังไงโหลดแบบไหนโหลดที่ไหนทำอะไรยังไงสำหรับ iOS ไปโหลดลองเล่นกันดีกว่าเนาะถือว่าอันนี้แบบแบบรีวิวคร่าวๆไม่อยากเยอะกว่านี้เดี๋ยวที่เหลือไปรอเปิดเซิร์ฟไทยแล้วค่อยว่ากัน
今もいる。